Eleven Media Link ภูมิใจเสนอ มาสไรเดอร์ไอ้มดแดง การ์ตูน The Movie
まり得意じゃない。でも始まっちまえば隠すしかないんじゃない。いつでもどこでも愛するハニーにまたがりブリブリ。テストを尽くして戦います。笑わないでおくれよベイベー。あんたのためかもしれないよ。望みは高く誰かの胸で輝くヒーローになりたい。俺たち全然おかしくない。生かしてるってば生かしてる。世界一ホットなやつかもしんない。エスディーライダー。俺たちちっとも可愛くない。かっこいいってばかっこいい。世界一クールなやつかもしんない。エスディーライダー。俺たち全然おかしくない。生かしてるってば生かしてる。世界一ホットなやつかもしんない。エスディーライダー。俺たちちっとも可愛くない。かっこいいってばかっこいい。世界一クールなやつかもしんない。エスディーライダー。
<laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้น กองทัพมนุษย์ดัดแปลงรุ่นใหม่ของแกรนช็อกเกอร์ก็จะถือกำเนิดขึ้นมา ลงมือได้ พวกมนุษย์ดัดแปลงขึ้นมาเลย
เซมาดูช็อกกาหยุดนะช็อกเกอร์
เราไม่ยอมให้แกทำตามใจชอบหรอกนะ
ตราบใดที่พวกเราคาเมนไรเดอร์ยังอยู่
ทู
แบทเทิลไรเดอร์ลงมือเลย
ได้
สั่งสอนให้มนุษย์สนุกสบ้าง
นี่ฮะลูกแตะฮะย่าย่าฮ่า
หน่อยนะเฮ้ย
เฮ้ยทู เฮ้ยจ้าทูทู มีทูอย่างเดียวไม่มีที
ชิชาชิชาหน่อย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 
ไม่หนีหรอกหน้าซาซูริโอโคโตะ
เออคาเมนไรเดอร์แบล็ก อาร์ เอ็กซ์
นี่ ดาบ อาร์ เอ็กซ์ เฮ้ยย่าเฮ้ย
ย่า ย่า
นี่เอาไปนี่
ย่า ย่า
นี่
อย่าคิดนะว่าเมื่อแกชนะแล้วแกรนด์ช็อกเกอร์จะคงอยู่ชั่วนิรันดรน่ะ ไม่มีทาง
ไอ้มดแดงอาละวาดกลับมาแล้วครับคุณหนู เฮ้ยอย่าแซงเด้
ยกโทษให้ไม่ได้คาเมนไรเดอร์ รูซิล จงฆ่าคาเมนไรเดอร์ซะ เพื่อการยึดครองโลกแล้วต้องฆ่าคาเมนไรเดอร์ให้ได้ซะก่อน แสดงให้พวกมันเห็นพลังที่แท้จริงของแกรนด์ช็อกเกอร์ซะ จงฆ่าคาเมนไรเดอร์ให้ได้ เหล่าสมุนแกรนด์ช็อกเกอร์ทั้งหลาย
ท่านมาจินไดสิเหลียว โลกให้จากโชกุงผู้นี้จากกลางกล่องเถอะนะข้าจะต้องเอาชีวิตของคาเมนไรเดอร์มาสังเวยท่านให้ได้เลยรับรองได้เลยท่าน
ตอนคุโมะโอโตโคะผู้ลึกลับ
ไอ้โครน
สมแล้วที่เป็นไรเดอร์หนึ่งนะ เวลาดีก็เดิมตั้งสามวินาทีเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วนะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะเนี่ยแกลช็อกเกอร์เหลือกำลังน้อยเต็มทีแล้วอ่ะ
คู่สอง
โฟกัส
โอ้โหไม่สนเลยอย่าเล่นพนันสิปะโถเอ้ย
เออไม่ใช่ซะหน่อยไรเดอร์หนึ่งการฝึกเล่นพนันมันเป็นบทเรียนสำคัญนะฉันถึงต้องกับเสียน้ำตาเป็นปี๊บเชียวนะก็เพื่อความสงบสุขของโลกยังไงเล่า
อืม ใช่ เพื่อความสงบสุขของโลกเพื่อความสงบสุขของโลก
เออคงงั้นมั้งเหมือนไรเดอร์เบลดอะเนอะอะจู
ว่าไงน้องช่วยจ่ายส่วนที่เล่นเสียเมื่อตะกี้นี้ด้วยนะ
ว้าขอเถอะรุ่นพี่ผมไม่เหลือสักเกณฑ์หนึ่งแล้วนะติดไว้ก่อนกันละกันนะได้เปล่าอ่ะได้เปล่าอ่ะฮะติดไว้หน่อย
เฮ้ยหนวกหูนะจ่ายมาซะเดี๋ยวนี้เลยนะไม่แล้วก็แกตายแน่เลยจ่ายมาจ่ายมาจ่ายมา
โอ้ย เอ้ยพอทีเธอจงเขาได้ด้วยพอเธอเจ็บ
เฮ้ย นี่นี่นี่งั้นรับไปนี่ไว้เป็นมัดจำก่อนดีไหมฮะเอาไปเลยนะ
ยาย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  ไอ้ไม่ได้นะรุ่นพี่โถนั่นเป็นของขวัญที่ให้คุณมิจูรุเขาอ่ะ
เยอะฮะ มิจะรู้เหรอ
อืมอืม
นายนี่มันเข้าใจง่ายดีแฮะ
อืมเงย เงย
ไหนลองเล่ามาสิอาร์
เงย
เอ็กซ์ แล้วฉันจะยอมยกโทษให้ก็ได้นะเล่ามาเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเข้าเยอะ
เงย คือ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 โทษโทษมันคือว่าที่จริงแล้วอ่ะนี่อย่างนี้นะจริงฮะมันคือ
ฮะ ฮะ อะไร
อืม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 
อย่างนี้นะ นี่ฮะรัก
อืมได้ยินได้ยิน
เฮ้ยโอ้โหโอ้
แรกพบ
ได้
ย
รักแรกพบแล้วเนี่ยฮะโอ้โห
ว่าไงนะรักแรกพบอ่ะเนี่ย โอ้โห
ปลาคราฟน่ะอร่อยเนอะจะบอกให้
เฮ้ยในทางกลับกันนะนะคิดว่าหล่อนอาจจะไม่รับก็ได้นะ
อ่ากลับกลับ
อืมอ่า
เน่สารภาพมานะ หล่อนเป็นผู้หญิงแบบไหนกันแน่ฮะว่าไงเล่ารีบพูดมาเซ่
อืม เออ คือคือคือครับคือว่าสปอร์ตคลับที่ผมไปประจำอยู่
อือหือ
ไฮ
โอ้โห โอ้โห
ดีค่ะหนึ่งสองสามสี่
เอ้ ย
คุณมิจิรุดอกไม้ให้คุณครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ นายคงจะไม่คิดจะเก็บมันไว้ตลอดหรอกนะใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
อืม อืมก็คือว่าเออผมอายและไม่กล้าให้ของขวัญวันเกิดกับคุณมิจิรุเขานะครับ
ดีละ ตัดสินใจแล้วให้ฉันจัดการเองเข้าใจนะจะคุยกับสาวๆมันต้องที่โตเกียว
เหงอ
เอาละไปฝึกภาคค่ำที่โตเกียวกันนะ
ยายคือโอ้ยโธฝึกภาคค่ำงั้นเหรอ ได้เวลาฝึกแล้ว
อืมอ้าวเฮ้ยนั่นทักเกิลไปอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะ อืม
ฮะ
เออคือคือคือเป็นเป็นเพื่อนกับผมเถอะนะครับ
เดี๋ยวสิตัวเองอะ
อืมอืม
เออไปขับรถเล่นกันเถอะนะนะนะผมไรเดอร์แมนนะ
อุ๊ย อุ๊ยอืม
อืมไปนะไปนะ
เออไม่ยอมด้วยรุ่นพี่บ้าแย่งแย่งได้ยังไงเงี้ย
เฮ้ลุงทุกคน
อืมสกายไรเดอร์
ไม่ใช่เวลามาดูของแบบนั้นอยู่นะ ยังไงก็เถอะช่วยดูนี่กันก่อน วิดีโอถ่ายทอดสดที่ผมถ่ายมา
เอาละครับผู้เข้าแข่งโคทากะจะทำลายสถิติโลกลงได้หรือไม่
โดดไปแล้วครับนักกีฬาโคทากะอ้าวติดใยแมงมุมเข้าซะแล้วครับเนี่ย
โอ้โห ต้องเป็นเจ้านั่นแน่เลย เหล่านักกีฬาระดับโลกต่างโดนเล่นงานไปตามๆกันน่ะ ว้ายโถ
คนที่ทำแบบนี้ได้เอหรือหรือหรือว่า
แกลนช็อกเกอร์แน่เลย
เฮ้ยเวลาแบบนี้เจ้า อาร์ เอ็กซ์ มัวทำอะไรอยู่นะเนี่ยฮะ
ก็เพราะนายไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่าเห็นพลังของคุโมโอโตโคะหรือยังล่ะเราจะรวบรวมนักกีฬาระดับโลกมาดักแบล็กเป็นสมุงให้หมดเลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลัวคาเมนไรเดอร์อีกต่อไปเลี้ยวกลัวทำไมกัน
จะไปอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
ฮะ
อุ๊ยอุ๊ยตื่นเต้น
อ่ะ
อืม
อุ้ยน่ากลัวด้วย
กลัวมาก
ใครอะ
โอ้โห
ชาโดมุง
ดูถูกคาเมนไรเดอร์ระวังจะเจอเดียวนะ โดยเฉพาะ อาร์ เอ็กซ์ เจ้านั่นเป็นศัตรูคู่ปรับของข้า ไม่โดนแกข้าง่ายๆหรอกนะ
อันนี้ว่าไงนะ
หืม
ฮะ จะเออจะเอออย่า
มึงดีแน่ห้น่อยแน่อืม
โอ ยโอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยแมงวังแมงวังมาเลงวังมาเลงวังมาเลงวังว้าวว้าวว้าวปับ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 
ไม่ ไม่แย่ละสิเว้ยท่านแจ็คโดคุณอาละวาดใหญ่แล้วดอนข้าแน่นๆเลยเร็วหนีเร็วหนี
ว้าย โอ้ยไปเร็ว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 
อย่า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 
อุ้ยวาย
อ่า ฮ่า
อุ้ย
ยังไม่ตายอีกเหรอฮะ ว้า <laughs> ว้าหน้าที่สุดก็เสร็จข้าจงไล่นะ
งายินดีด้วยครับงา
ไงไง ยิงลีลอยครับพังอ่ะ
รู้ซึ้งถึงพลังของจักรโชกุงแล้วหรือยังฮะไอ้แมงแรงวังฮะมาเลงวังมาเลงวัง
ไอ้ตัวอันตรายเอ้ย
ดูสินั่นไงอิโตะนักเทนนิสระดับโลกอ่ะ
อิโตะกันเหรอ แค่ชื่อก็น่าจะโดนเพ่งเล็งอยู่แล้วนะเนี่ยนะ คุโมโนะอิโตะไงล่ะฮะ
เฮ้ยคุณลุงมุกนั่นน่ะผมว่าไม่
ฮะ
work เอาซะเลยอะนะ
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
ดีละถึงยังไงก็ฉันเป็นคนจัดการเองเถอะนะจะปลอมตัวไม่ให้จับได้เลย แปลงร่างเป็นนักเทนนิสสาวจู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  เฮ้ยมาแล้วจ้า
อุ้ยเห็นปุ๊บก็ความแตกแล้วโถ่เอ้ย
นี่ นายน่ะจะมูซึมไปถึงไหนฮะช่วยไม่ได้นะนี่จะให้ดูของดีๆสู้เขานะสู้เขาสู้เขาล่าเริงเอาไว้สิล่าเริงเขานะ
งา
อาร์ เอ็กซ์ ล่าเริงสู้เขาสู้เขานะตัวเองสู้เขา
ได้ ทุเรศลูกตาเป็นบ้านเลยง่ายคือคือคือว่าคือคือ
ว่าไงนะอาร์เอ็กซ์ ฮะเฮ้ยนี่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 ฮะ
ง่าย
ย่า
โอ้ย โอ้ยเห็นแล้วหวานใจ อยู่ตรงนั้นเอ้ยคุณมิจูรุ
เด็กคนนั้นเองเหรอดีละเข้าใจแล้วข่าวนี้แหละไม่พลาดแน่ฉันจะรับฝากความรู้สึกของนายให้เธอเองแปลงร่าง ไงจ๊ะสาวน้อยฮะเดี๋ยวพี่จะแนะนำหนุ่มๆให้เอาไหมคิดแค่ห้าพันเยนเองแค่พันนะ
เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะลูกพี่เลยทำแบบนี้สักทีเถอะนะนะ
อะไรอะไรอะไรเฮ้ย
โว้ย เฮ้ยใครก็ได้ช่วยทีนะ
แกลงช็อกเกอร์
แถมยังใช้สวิงอันเบอร์เริ่มเลยด้วยอ่ะ
ลุยเลยทุกตัวไอ้ทุกคนวาย
เฮ้ย
อ๋อนี่คุณคือ
คุณบอกโอโตโกะมาแล้ว ที่นี่จะเป็นหลุมศพของพวกแกคาเมนไรเดอร์
เฮ้ยใครจะไปยอมไรเดอร์กระโดดแล้วก็คี คือ
อะเออ
โอ๊ยจุ๊บฮะ ดู
เออ
อืม อืมเยอะ
จับ
อ่าโอ้ยล้มเลยนาดเลย
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยคนโกทาเคชิโดนบีบคอโอ้ย โอ้ยโอ้ย ประเด็นศึกมาเลยซิคลอส ฮู ไรเดอร์ดับเบิล
Double
คิกเตะที
kick
<laughs> มาแล้วเหรอ
เออเออเอออะไรเนี่ย
โอ้ย
พี่
ใหญ่แมลงมุมนั่นยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งรัด
ยังกับหนอนเลยอ่ะ
พลาดท่าเสียทีซะละ
นั่น
อ้าวคุณมิจูรุโถไอ้ไงเกยเย้ย
<laughs> ใหญ่ผู้อย่างนี้
ไง
ท่าทางน่าอร่อยดีฮะ
เอ้ยคุณมิจูรุเงยปล่อยคุณมิจูรุเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
เยอะเกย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 เอ
เจ้าโง่ เจ้าโง่เออ
้ย
ด้วยอ้าวโห
เงยคุณมิจูรุครับเงยทำไงดีล่ะเพราะว่าสายแท้เลยคุณมิจูรุคุณมิจูรุเลยเง
โอ้โห
เฮ้ยหยุดร้องไห้เถอะนะนี่ไปหาผู้หญิงอื่นแทนก็ได้ดี
ยโถ่ เอ้ย
อืม
นาขี้แงจังเลย
เงยเย้ยปัญหามันไม่ได้เรื่องนั้นสักหน่อยนึงนี่นะ
เยอะเหรอ
เออจริงด้วยวีสามไงล่ะ เรียกไปทานิกไรเดอร์กันดีกว่านะไป
ไอ้แกเอ้ยคุณลุง
อะไรตอนนี้ไม่มีทางเอาชนะคุโมโอโตโคะได้แน่ไปท่านไรเดอร์ กับไปท่านิกไรเดอร์ ต้องรวมพลังของทุกคนเข้าด้วยกันอืม
โอ้โหคุณลุงของพังเลยอ่ะ
คุณลุง
ฮัลโหลขอสายเมทานิกไรเดอร์ครับ
กำลังพูดครับ
เอาวีสามเองเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อใช่ครับนี่เจ้าผมด้วยนะครับเออโดนพายุหิมะขังเอาไว้ที่พักก็พังหมดด้วยโอนเงินค่าตอบแทนให้ผมหน่อยนะครับกรุณาด้วยเถอะนะครับนะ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 
จะบ้าเอ้ย
ว้าย
เออ
นี่ไม่ใช่เวลาแบบนั้นนะ รวมพลไรเดอร์โดยด่วน พลังของพวกเธอจำเป็นอย่างมากเลยรู้หรือเปล่าตอนเนี้ย
ป่านนี้คุณมิจูรุก็